จากสินค้าไหมครับ
อยาก
วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ มีน้องที่ทานแล้วเห็นผลครับ ก็ขอเชิญน้องยาย่านะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ได้รู้จักกับบริษัทอินดี้แบบนี้นะคะ คนโบราณพุทธค่ะ แล้ววันนี้หนูอยากจะมาแบ่งปันสินค้าที่หนูประทับใจและแก้ปัญหาหนูได้ทำให้หนูมีชีวิตใหม่เลยค่ะ รู้ไหมว่าหนูเป็นอะไร เป็นมะเร็งตับค่ะ น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัว
แล้วที่สำคัญทุกวันนี้
พี่สมพลขออัดวิดีโอน้องหน่อย จะ
อัดอยู่ อัดอยู่ อัดอยู่
อัดอยู่ค่ะ
อัดอยู่ค่ะ
ค่ะ ทุกท่านคิดว่าคนที่เป็นมะเร็งตับน่ากลัวไหมคะ
น่ากลัว
ไม่ใช่แค่มะเร็งตับแค่ชื่อแค่มะเร็งก็น่ากลัวแล้วค่ะ
อืม
เมื่อก่อนนะคะที่หนูยังไม่ได้รู้จักกับบริษัท ปัญหาคือหนู เจอโควิดสี่รอบ เชื่อไหมคะ คนเดียวกันแต่เจอสี่รอบ
อืม
ที่สำคัญคือ เวลาที่เป็นโควิดนะหนูก็อยู่คนเดียวหนูไม่ได้ไปหาหมอ
อืม
แล้วสุดท้ายเราดูแลตัวเองกินอะไรนะตะไคร้อะไรมะนาวอะไรนี่แหละเขาบอกให้กินก็กินหมด แต่ไม่ได้ไปหาหมอ แล้วสุดท้ายก็มีอาการตัวเหลือง แล้วก็ไอเป็นเลือดค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะท้องเราโตเราไม่มีผัวแต่ทำไมท้องกูโตไปโตไปวะ เราตกใจเอามาท้องมาจากไหนวะเนี่ยแล้วที่สำคัญอ่ะที่น่ากลัวมากๆคือตาเราเริ่มเหลือง แล้วก็ยกอะไรนิดยกอะไรหน่อยก็เป็นลมไปเลย โอ้เป็นอะไรแน่กูไปหาหมอแล้วไปตรวจสุดท้ายหมอบอกว่าตั้งสติไว้นะหนูเป็นมะเร็งตับ
อืม
จบเลยที่นี่น้ำตาไหล แล้วเวลาออกมาจากโรงพยาบาลทำยังไงคะคิดที่กระดาษที่หมอให้มาคิดทิ้งทำไมมาว่ากูเป็นมะเร็งตับวะแต่ไม่ได้ว่าหมอคิดในใจ ตายแน่นอนแล้วลูกเป็นยังไงแม่เป็นยังไงพ่อเป็นยังไงคะที่นี่ที่แบบหนูว่าจะขอบคุณไม่ได้คนที่เปิดโอกาสนะคะ ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่มีหนูในวันนี้ค่ะ แล้วสินค้าที่หนูกินนะคะหนึ่งก็โนติกาแขนซ่านะคะน้ำว่าน SOD แล้วก็ไฟโตวีนะคะ รอบแรกที่หนูกินวันสองวันอาการมันทรมานมาก แล้วหนูโทรไปหา upline พี่ว่านทำไมหนูกินโนติกาแคนซ่าแล้วทำไมมันยิ่งทรมานมันเจ็บอ่ะมันเจ็บให้เราทนไม่ได้นะคะ แล้วพี่วันบอกทนไว้ลูกมันไปอะไรเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์อะค่ะ มันไปเอฟเฟกต์แล้วที่นี่ได้หนึ่งอาทิตย์รู้ไหมคะไปหาหมอหมอบอกว่าเอ้าทำไมชื่อมะเร็งของหนูไม่ขยายอ่ะไม่ปกติมันลงไปตรวจมันใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงคือแบบมันไม่ขยายอ่ะ มันดีใจมากแล้วหมอว่าอ่ะกินอะไรอ่ะ
อืม
โนติกาแคนซ่ายกให้ดูเลยค่ะ
อืม ยอดเลย
ที่สำคัญก็อันนี้ก็หมอก็ได้หัน กล้องดูว่าเอ้าทำไมหนูหมอบอกว่าไม่ให้กินยาเลยทำไมหนูไปกินยาหนูบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ยาค่ะคืออาหารเสริมค่ะ อ้าวซื้อมาจากไหนจากหมอศิริราชพยาบาลค่ะ
อืม อื
โอ้
ม
หมอเปิดตาหมอเปิดตากว้างเลยค่ะแล้วก็หมอบอกว่าก็อ่านจบบอกว่าพยายามกินเลยนะเพราะว่าหนูไม่ได้กินยาไม่นะหนูไปฉีดยา ฉีดแค่รอบ10,000อะค่ะเชื่อไหม
อืม
อาทิตย์หนึ่งหมดไป40,000เราอุตส่าห์สะสมตังค์ทำโรงงานทำก่อสร้างมา
อืม
ไปให้หมอแค่อาทิตย์หนึ่ง40,000ค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนี่คือ กิน1 อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์1 เดือนหมอบอกว่า เห็นแบบชัดเจนมากมันปกติมันใหญ่ก็เลยมัน
เล็กลง
ใช่มันเล็กลงค่ะมันเล็กลงแล้วก็สุดท้าย3 เดือนไปตรวจ 95% ค่ะตอนนี้ 95% ค่ะแล้วก็อยากจะขอบพระคุณนะคะคุณหมอสิทวีเกียรติชาวนันท์แล้วก็
โอ้
CEO นพกิจนิเทโนโลยีนะคะที่ผลิตสินค้ามาดีๆแก้ปัญหาหนูได้แล้วก็ประชาชนทั่วโลกแล้วก็และที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อยากฝากบอกพี่ๆทุกท่านในห้องนี้นะคะ
อืม อ่า
เราป้องกันดีกว่าก็รักษานะคะอย่าให้มันเป็นเหมือนหนู
อืม อืม
หนูก็หาแต่ตังค์แต่ไม่ดูแลสุขภาพค่ะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม